เอาละครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Maximum Gaming กันอีกแล้วและในวันนี้ครับเรามาอยู่เกม Cookierun Ovenbreak กับกิจกรรมรวบรวมตราแห่งความหวัง Chapter สอง ไกด์กันจะมี trick อะไรบ้างเดี๋ยวเชิญรับชมกันได้เลยครับผม trick โดยรวมของด่านนี้นะครับผมคือการเล่นกับแท่นกระโดดนะครับผมซึ่งจะเล่นอะไรยังไงเดี๋ยวผมจะบอกเป็นจุดๆไปนะผมแล้วนอกจากนี้ต้องยื้อกระต่ายให้ติดด้วยนะครับผมซึ่งจะทำยังไงนะครับผมเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะบอกเป็นจุดๆไปทีหนึ่งนะฮะ ตรงนี้นะครับผมให้ทำการกระโดดสี่ step นะครับผมให้ทำการกระโดด หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็คือรอบที่สามกับรอบที่สี่ให้โดดใกล้ๆกันนะฮะ ตรงแท่นนี้นะครับผมถ้าเกิดตรงแท่นที่แล้วทำตามที่ผมบอกนะครับผมตรงแท่นนี้น้องกระต่ายจะแปลงร่างตอนลงแท่นพอดีนะครับผมแล้วความเร็วมันจะยังคงอยู่จากตัวแท่นนะครับผมถ้าเกิดทำผิดนะครับผมจะเป็นความเร็วของตัว skill น้องกระต่ายแทนนะครับผมซึ่งจะผิดหมดเลยต้องไปเล่นใหม่นะฮะ ส่วนตรงไหนที่ผมไม่ได้บอก trick ตรงแท่นนะครับผมให้ทำการกระโดดห้า step ไปเลยนะครับผมแล้วความเร็วกับตัว checkpoint นะครับผมจังหวะมันจะตรงกับในคลิปนี้นะฮะ ตรงนี้นะครับผมต้องกระโดดในร่างน้องกระต่ายตอนใช้ skill สองรอบนะครับผมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยคุณจะสามารถโดดได้ยาวๆเลยแล้วก็โดดไปจนกว่ามันจะกระโดดไม่ได้นะฮะ ซึ่งถ้าใครที่ทำถูกนะครับผมคุณจะสามารถกระโดดได้จนมาถึงธงตรงนี้นะฮะ ตรงนี้นะครับผมถ้าเกิดยื้อปาร์ตี้หมีน้ำแข็งด้วยนะครับผมคะแนนก็จะได้เพิ่มขึ้นด้วยนะฮะ จังหวะกระโดดจากแท่นนะครับผมจะต้องถึงตรงเห็ดสามตัวตรงนี้นะครับผมเพราะไม่งั้นเนี่ยระยะมันจะหายนะครับผมและจังหวะมันจะเสียทันทีนะฮะ ตรงนี้นะครับผมพอเก็บไอเทมลูกไฟแล้วนะครับผมให้ทำการใช้ skill กระต่ายให้หมดเลยนะครับผมเพราะว่าความเร็วจากตัวลูกไฟกับความเร็วจากแท่นเท่ากันนะฮะ ตรงนี้ครับผมให้โดดจากแท่นแค่สาม step พอนะฮะ ตรงนี้นะครับผมให้ทำการกระโดดแค่สามทีพอนะฮะ ตรงนี้นะครับผมตั้งใจดูกันนิดนึงนะครับผมให้กระโดดจากตัวแพลตฟอร์มตรงข้างหน้านี้เลยนะครับผมไม่ต้องไปรออันท้ายนะฮะ แล้วให้ทำการกระโดดหนึ่ง step หลังจากนั้นนะครับผมให้ทำการกระโดดรัวๆเลยนะครับผมให้ตัวเยลลี่ของเพชรเข้าตัวให้ช้าที่สุดนะฮะ หลังจากนั้นนะครับผมให้ทำการปล่อยให้กระต่ายตกหลุมแล้วทำการยื้อใต้หลุมช้าๆนะครับผมถ้าเกิดยื้อติดนะครับผมมันก็จะสามารถใช้ skill ได้แบบนี้นะครับผมแล้วก็ไปลงแท่นนะครับผมแล้วก็ยื้อไปให้ไกลที่สุดหลังจากนั้นให้กดผัดสองอย่างสมุนไพรนะฮะ ในส่วนของสมุนไพรนะครับผมตรงไหนที่กระโดดห้า step จากตัวแท่นได้นะครับผมทำไปเลยนะครับผมแล้วก็พยายามยื้อหยดน้ำให้เข้าตัวช้าๆนะครับผมเพื่อเพิ่มคะแนนด้วยนะครับผม trick หลักๆของตัวสมุนไพรจะมีประมาณนี้นะครับผมจะไม่ยากเท่าตัวกระต่ายเท่าไหร่นะฮะ และสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับผมอย่าลืมดูขีดเลือดแล้วกระโดดขึ้นแท่นให้ได้นะครับผมคะแนนก็จะจบได้ที่ สองพันสี่สิบ แบบนี้หรืออาจจะได้มากกว่านี้ด้วยถ้าเกิดใครที่ดวงดีกว่าหรือเก็บแม่นกว่าผมนะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดใครที่ชอบอย่าลืมกด like subscribe แล้วก็แชร์กันด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมไปก่อนแล้วครับผมบ๊ายบายครับไว้เจอกันครับ